สวยไหม สวยไหม นี่คุณผู้ชม <laughs> สวยไหมคะสวยไหมคะ เนี่ย แจกปีใหม่แจกปีใหม่แจกปีใหม่ อันนี้เดี๋ยวจะเขาจะใส่ไปเชียร์แอนนาเสือนะที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็บอกให้แต่งธีมสีชมพูอ่ะนี่เลยแบบซื้อสีชมพูมาเลย ห้าล้านเนี่ยใบนี้ห้าล้าน แต่ไม่สีชมพูห้าล้าน สวยไหมสวยไหม <laughs> สีชมพูห้าล้านบาทสวยมาก จะใส่ไป เขาบอกว่าให้ใส่ให้ใส่ธีมสีชมพูไง เนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นของขวัญปีใหม่ ใครเนาะจะเป็นผู้โชคดีได้เนี่ย <laughs> น่ารักไหมน่ารักไหม อันนี้ก็ไว้ใส่สะพายน่ารักน่ารักเนี่ย นี่ไงคุณผู้ชม อืม อืม อย่างนี้ก็ได้ นี่เราจะเราปิดอย่างนี้ก็ได้เนี่ย นี่ น่ารักไหม หรือจะเปิดดีอ่ะเปิดดีหรือว่าเปิดดีหรือว่าใส่อย่างนี้ เนี่ยสีชมพู <laughs> ห้าล้านบาท ห้าล้านบาท เดี๋ยวจะแบบให้เป็นของขวัญปีใหม่กับ เอฟ ซี นะสวัสดีจ้า ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับ เอฟ ซี อันนี้จ้า สบู่ทองคำสบู่ทองคำสบู่สีชมพูดูกระเป๋าฉันสีกับสีกับสบู่โอ้โหหวานแหววมาก แต่จริงๆอะอยากได้กระเป๋าสีนี้แต่มันไม่มีไง ของตั๊กเขาสีสวยมากตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร อ่ะสามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรีนะจ๊ะให้เป็นของขวัญปีใหม่กับคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะปกติยี่สิบก้อนหนึ่งพันแต่นี่ให้เป็นโปรปีใหม่โปรปีใหม่สามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรีสามสิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรีล้างแล้วลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ใบหน้ากระจ่างใสเนียนใสนะคะ แล้วใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยค่ะล้างจักแร้กลิ่นเต่าหายหมดล้างส้นตีนส้นตีนก็หายเหม็นล้างจี้มี่จี้มี่ก็หอมผัวเลียทั้งคืนล้างตูดตูดกระเด้งผัวเยเอามันล้างโคยโคยก็เรืองแสงนะคะล้างตัวตัวก็หอมผู้ชายเดินผ่านโคยแข็งทุกคนค่ะใช้ได้ตั้งแต่หน้าจดตีนอันนี้สบู่ทองคำอันนี้สบู่เซรั่มนะคะ สามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันคุณผู้ชมซื้อไปขายก็ได้ไปขายก้อนละห้าสิบบาทหนึ่งลงทุนหนึ่งพันได้กำไรหกร้อยบาทนะคะลงทุนหนึ่งพันได้กำไรหกบาทหกร้อยบาทซื้อไปเป็นของขวัญมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะในวันปีใหม่ก็จะดีมากเลยให้เป็นผลไม้เขาแดกไม่ทันก็เน่าหมดให้เป็นกระเช้าของขวัญบางอย่างเขาก็ไม่ชอบแดกบางอย่างก็ใกล้หมดอายุซื้อเป็นสบู่นี่ไปมอบให้เขาเป็นของขวัญนะคะเก็บได้สามปี เก็บได้สามปีจ้า เก็บได้สามปีนี่กล่องของขวัญแบบนี้เลยนี่นี่นี่คุณผู้ชมดูสิเนี่ยเป็นกล่องของขวัญแบบนี้เลยนะคะนี่เนี่ยอันนี้ลูกค้าสั่งนะคะ เดี๋ยวเราเคอรี่มารับนะสนใจโอนเงินมาเลยค่ะศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอดลีน่า ดอทแก๊ง แอดลีน่า ดอทแก๊ง แอดลีน่า ดอทแก๊งเดี๋ยวนี่ไลน์ คิว อาร์ code นี่ไลน์อันนี้อันนี้เป็น คิว อาร์ code อันนี้เป็น คิว อาร์ code คิว อาร์ code โอนเงิน อืม นี่ค่ะ ไม่เห็น <laughs> อ่ะ นี่สะพายฉันสะพายน่ารักไหมวันนี้ฉันยังไม่ได้ใส่สีชมพูฉันใส่ชุดสีชมพูไง เห็นไหมฉันสะพายน่ารักไหมเธอ นี่ไง น่ารักไหมน่ารักใช่ไหม มีหลายสีนะ มีสีดำมีสีดำมีสีแดงนี่ไงใบน่ารักน่ารักแต่ว่ามันก็มันก็ใส่ได้แค่มือถือเครื่องเดียวอ่ะมันใส่ใส่มือถือกุญแจบ้านนั่นแหละกุญแจรถ มันใส่อะไรไม่ได้เยอะหรอกเพราะใบเล็กก็ไว้สะพายน่ารักน่ารัก แล้วก็แล้วก็ถ้าสมมติจะใส่อย่างอื่นก็ก็ให้เลขาถือกระเป๋าตามไงนี่ไง สวยไหมคะ ฉันมีให้คุณวีไปหนึ่งใบนะ คุณวีที่ตาพาสีเหลืองอ่ะ คุณวียังไม่เห็นรีวิวเลยแต่ว่าวันนั้นฉันไปที่หงทองลอตเตอรี่ที่ฉันไปแจกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเขาฉันให้เขาไปใบหนึ่งอ่ะ ยิบแซงโรแลนด์เขาเอามาโชว์แม่หนูถือกระเป๋าที่แม่ให้หนูแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ขนาดแม่แก่ๆนี่ใส่ยังน่ารักเลย แล้วแกดูถ้าพวกวัยรุ่นใส่จะน่ารักแค่ไหน นี่นางงามโลกเขาใส่นะ นี่ลิซ่าก็ก็สะพายแบบนี้นะลิซ่า แล้วเดี๋ยวนี้แฟชั่นเนี่ยสะพายใบเล็กๆไง เนี่ยดูเด็ดูเด็น่ารักไหมน่ารัก <laughs> สามก้อนก็ค่าส่งร้อยหนึ่งไงทักไลน์มาเลย ทักไลน์มาเลย ถ้าต่ำกว่าสามสิบก้อนซื้อกี่ก้อนก็ได้ค่าส่งร้อยหนึ่งก้อนละห้าสิบบาท ก้อนละห้าสิบบาท อ่ะนี่ไง อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอโอนเงินมาที่ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์กสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์แอดลีน่าดักแกงอันนี้ไลน์ คิว อาร์ code นี้อันนี้ คิว อาร์ code การโอนเงิน สามสิบก้อน หนึ่งพัน สามสิบก้อน หนึ่งพัน ส่งฟรีถ้าไม่ถึงสามสิบก้อนค่าส่งหนึ่งร้อยบาทก้อนละห้าสิบบาท อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์อันนี้มันกระเป๋าสะพายอีโง่ กระเป๋าสตางค์กูมีกูมีกูมีแอร์เมสสองใบสีน้ำเงินใบสีดำใบ นี่ไง อืมอืมอืมนี่ถ้าสวยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีอีกเดี๋ยวจะซื้อแต่จะบอกเลยนะว่าใส่ได้แค่มือถือเครื่องเดียวนะ นี่ อันนี้ยังใส่ได้เออได้ได้ได้ ใส่ได้แค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชม ใบละห้าล้าน จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชม ตึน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  ตาลาลา ลาลา ลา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  ลา ลาลา ลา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  ลาลา ลาลา ลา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  ไม่ได้ขายกูซื้อมาใช้เอง กูไม่ได้ขายกูซื้อใช้เอง คือสีเนี่ยฉันจะฉันมีชุดสีชมพูฉันเพิ่งซื้อมาไง เห็นไหมฉันใส่กับ ฉันใส่กับ ฉันมีที่ที่เป็นสีชมพูฉันก็มี ฉันใส่กับสีเขียวก็ได้สีเนี้ยมันได้ทุกสีสีน้ำเงินยังได้เลยเห็นไหม ลาลา ลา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  ตากผ้าอย่างต้น ในเครื่องอ่ะตากยัง
เอานี้ทิ้งนะคะในตู้สีเทามันเน่าแล้วอะ ค่ะ
เออไป เช็ดคลินิกก่อนสกปรก เดี๋ยวจะให้เช็ดห้องนอนด้วย ให้แต่กระเป๋าก็ไม่ได้ให้บ้านอีดอกทองแหมได้คืบจะเอาศอก อ่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สบู่สีเป็นสบู่ทองคำสบู่สีชมพูเป็นสบู่เซรั่มสามสิบก้อนหนึ่งพันค่าแบบได้นะคะมีสีเขียวด้วยนะคะสบู่หน้าใสลีน่าจังสามสิบก้อนหนึ่งพันบาทส่งฟรีสามสิบก้อนหนึ่งพันบาทส่งฟรีให้เป็นของขวัญกับคุณผู้ชมนะคะมอบให้คุณผู้ชมเป็นของขวัญปีใหม่สามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันสามสิบก้อนหนึ่งพันจ้า สามสิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรีนะคะค่าแบบได้ค่ะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ใบหน้ากระจ่างใสดูหน้าเนียนใสนะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวใช้ได้ตั้งแต่หน้าจดตีนค่ะล้างจักรแลกินเต่าหายหมดล้างส้นตีนส้นตีนก็หายเหม็นล้างจีมีจีมีก็หอมผัวเลียทั้งคืนล้างตูดตูดก็ได้ผัวเยเอามันล้างโคยโคยก็เรืองแสงนะคะล้างตัวก็หอมผู้ชายเดินผ่านก็โคยแข็งทุกคนเลยค่ะสามสิบก้อนหนึ่งพันใช้ได้ตั้งแต่หน้าจดตีนนะคะถ้าต่ำกว่าสามสิบก้อนก็ก้อนละห้าสิบบาทค่าส่งหนึ่งร้อยซื้อกี่ก้อนก็ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทจ้า สบู่เซรั่มสีชมพูสบู่เซรั่มสีเหลืองสบู่ทองคำอืม นี่ไงคุณผู้ชมไป มอบให้เขาเป็นกล่องของขวัญอย่างเงี้ยคนได้รับก็ดีใจ นะเป็นกล่องของขวัญแบบนี้เลยค่ะ นะคะกล่องของขวัญมอบให้กับคนที่คุณรักดีกว่าไปซื้อกระเช้าผลไม้เอาไปก็แดกไม่ทันก็เน่าหมดซื้อเป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่บางอย่างเราก็ไม่ชอบแดกบางอย่างก็ใกล้หมดอายุซื้อเป็นสบู่ให้เขาเนี่ยใช้ได้สามปีเก็บได้สามปี เก็บได้สามปีค่ะ อันนี้ค่ะ นี่นี่นี่ ศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองแปดศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนและกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊ง นะคะอันนี้ ไลน์ คิว อาร์ Code อันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code การโอนเงินค่ะ ดีค่ะ โอนเงินมาเลยโอนเงินมาเลยโอนเงินมาเลยจ้าเป็นของขวัญปีใหม่โปรโมชั่นนี้สิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะ สิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะจ๊ะอืม เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกอยากได้กระเป๋าคุณแม่ค่ะทำไมถึงอยากถึงได้กระเป๋า ก็เหมือนมึงถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ <laughs> รางวัลที่หนึ่งก็คือหนึ่งในล้านเข้าใจปะหนึ่งในล้านคนเพราะฉะนั้นคนที่จะได้กระเป๋าใบนี้ก็คือหนึ่งในล้านแต่ว่าคุณวีที่ตาพาเขาได้จากแม่ไปแล้ว วีไงเจ้าหญิงลอตเตอรี่ออนไลน์ของทองอ่ะ ได้กระเป๋าจากแม่ไปสี่ใบ <laughs> คุณวีบอกโอ้ยแล้วหนูจะใช้หมดไหมเนี่ยที่แม่ให้หนูบอกเอาก็แล้วใส่กับเสื้อผ้าเด็ ใช่ไหมวันหนึ่งเราใส่เสื้อผ้าสีนี้เราก็ใช้กระเป๋าให้มันเข้ากับเสื้อผ้า อันนี้เดี๋ยวแม่ก็ไปใส่กับสีชมพู เพราะว่าแม่มีสีชมพูไง เนี่ยแม่มีสีชมพูแล้วแม่ซื้อสีชมพูมาแล้วกำลังหาสีชมพูเพิ่มนี่ไงแม่ซื้อสีชมพูมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแสดงหนัง พรุ่งนี้ไปแสดงหนังจะเอานี้ไปใช้เลย พรุ่งนี้แม่ไปแสดงหนังไงแล้วก็แม่ก็ใส่แสกสีชมพูเลยแล้วก็สะพายอันนี้เลย ตึนเต้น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  วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าหน้าสด เดี๋ยวเปิดเพลงเต้นดีกว่า ฉลองกระเป๋าใบใหม่ อ่ะ
ผิวดูกระชับ จุดด่างดำดูจางลงในสองสัปดาห์
หรือว่าเราจะสะพายอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยคุณผู้ชม หรือจะสะพายอย่างนี้ก็ได้ เออสะพายอย่างนี้สวยกว่า เนี่ยสะพายอย่างนี้สวยกว่า เดี๋ยวเปิด
Walls of the silence clock by night, one through of the heaven, they shone a holy night. Go tell it on the mountain, over the hill and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While the shepherds keep their watch of the silent clocks by night, one through of the heaven they shone a holy night.
ชอบไหมเดี๋ยวจะแจกให้ใบนี้ห้าล้านห้าล้านห้าล้านชอบไหม ใครจะเป็นผู้โชคดีนะใครจะเป็นผู้โชคดีได้ใบนี้ไปห้าล้านบาทสวยมากสวยที่สุดในปัตตภี